King Legacy Secret Update ถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่เกาะแรกแล้วพิมพ์คำว่า Open Salami จากนั้นจะมีอะไรยาวๆโผล่ออกมาแบบนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Legacy แน่นอนว่าตอนแรกคุณผู้ชมคงจะได้เห็นอัปเดต Sneak Peek ของ King Legacy เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมบอกเลยว่าอย่าหาทำและอย่าหมายลองและอะไรเนี่ย
เนียนเข้าไว้เนียนเข้าไว้
เฮ้ยนี่จะมาแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ครั้งที่แล้วเราได้ตามหาเจ้าทะเลหรือว่า SK SK หรือว่า SK No Board
เนียนเนียนไว้ไว้เนียนไว้เนียนไว้ทำตัวไม่มีพิรุธ
ไอ้ที่วิ่งวิ่งแบบนี้มีพิรุธทั้งนั้นเลยบ้า เราจะไม่ลงดันเพราะว่าเราลงดันจนเบื่อแล้ว
ใช่เปล่าใช่เปล่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตามหา SK เหมือนเดิม ก่อนอื่นพิมพ์ก่อนเลย ตามเทคนิคแล้ว SK
No SK
ไม่มี SK ไม่มี SK แต่อย่างใดโถ่เอ้ยไปทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปที่โลกหนึ่งก่อน แล้วก็ไปตามหาผู้โชคดีที่จะได้ผลปีศาจของเรา ซึ่งตอนนี้ผลไม้ปีศาจของเรามีอยู่ 3 ผล แจกจ่ายให้ไปที่เรียบร้อยแล้วก็หายไป 1 2 3 กว่าชิ้น เฮ้ย เดี๋ยวอะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นวะเนี่ย ผมเจอหนึ่งในทีมงาน
มาแล้วมาแล้วหน้าตาใจดีสปอร์ตนนทบุรี
อ๋อ นี่สักยันต์ด้วยเนี่ย ใครครับเนี่ย โอ้ยไม่ต้องมาเรียนหรอก คนหลอกครับ ถ้างั้นเดี๋ยวลองเดินเล่นๆแถวนี้แล้วก็ลองเช็คชื่อก่อน เราจะกติกามีอยู่ว่าคือเขาต้องไม่รู้ก็คือไม่รู้ว่าผมเป็นใครนะถ้าเกิดว่าเขารู้การที่จะให้ผลของเราก็ถือว่าไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเราต้องตามหาคนที่ไม่รู้ เอาล่ะ <laughs> มีอะไรครับน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามาดู developer บ้างดีกว่า นั่นคือ another developer มีอะไรครับน้อง
เวลไร
9 9 9 เวล9 9 9 9 9 9งงดิ งงสิ จะว่าไป developer ท่านอื่นเขาก็ปั่นเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ผมที่ปั่นนะเนี่ย
เราหนึ่งเองอะ เรา2,400
เอ้า เมื่อกี้บอกหนึ่ง อะไรวะเนี่ยโกหกมดเท็จ <laughs> กากจังหยอก <laughs> อะไรวะเนี่ย มีคนปั่นกว่าเรา เอาละว้าวว้าว
ว้าว FC
อ้าวขอบคุณไปละโอ้เขาสู้กันอยู่ ค่าหัว100,000สนใจฉันเซ่เราจะไม่ทำใครจนกว่าเขาจะทำเราก่อน แต่การเดินล่อแบบนี้เหมือนเป็นการเย้ายวนยั่วยวนให้เขามาโจมตีเราเหลือเกิน แต่เหมือนเขาจะตีกันสองคนอยู่งั้นนะ เอ้ยตีไกลเหลือเกินเฮ้ย SK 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 เอ้ยโยโย่ SK โอ้ยมันฆ่ากันสักไกลจริงๆเลย มันไปไกลมันไปเร็วมากเลยนะ เราเจอศึกอ๋อมันเดินมาเดินบนน้ำมันเดินบนน้ำมันไปกันเร็วเหลือเกิน ถ้าฉันจับได้ฉันจับได้คาหนังคาเขารายชื่อนี้โดนแน่ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเขาฆ่าคนบริสุทธิ์เฮ้ยไอ้หมอนี่ฆ่าคนบริสุทธิ์กำลังเดินเรือกำลังเล่นเรือไอ้เลวไม่ได้การแล้วเฮ้ยกัปตันสีคอลีนมาแล้วโอ้โหมันเลวยิ่งนักมาเล่นคนกำลังเดินเรือโนมไอ้โนมเป็นยังไงบ้างเลยโนมมีใครตามมาวะเนี่ยเฮ้ยเอาเฮ้ย SK เกิดพอดี โชคเข้าข้างเราแล้วล่ะเอ้ยเรือฉันเร็วกว่าของนายอีกอะกระจอกรอเล่นนะเพื่อน this is the way อ้าวอยู่ดีๆเป็นเบ๊เฉยเลยตราบใดที่เราไม่ได้ปาร์ตี้กันไอ้ค่าหัว 153,000 มันจะตกเป็นของผมแน่นอน
โอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยอย่ามาทำไอ้เลวโอ้โหมันตัดกำลังไอ้นี่มันตัดกำลัง มันตัดกำลังเฮ้ยไอ้เลวไอ้ชั่วมันไม่ให้ผมไปมันไม่ให้ผมไปมันไม่ให้ผมไปโอ้โห ไอ้โอ้โหเอาแล้วไม่เหลือกระโดดแล้วไม่เหลือกระโดดใครก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูเฮ้ยหนูมารับก่อนมาหนูมารับก่อนเดี๋ยวมันจะเอาค่าหัว ไอ้ชั่ว มารับก่อนแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ไอ้เลวเร็วที่สุด เร็วเร็วเร็วจริงๆมานี่ ไอ้นี่โอ้โหชั่วจริงๆ ไปไหนมานี่โอ้โหเพิ่งเคยเจอ เดี๋ยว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 มานี่เลยไม่มีใครได้ทั้งนั้นนะอย่าไปชวนมันนะอย่าไปชวนไอ้เจ้าหมอนี่อย่าไปชวนใครทั้งนั้น ไม่มีใครได้อะเอา คุณเลือกให้ผมเป็นแบบนี้ไอ้นี่เจ้านี่เจ้านี่เจ้านี่มะนาวมะนาวโอ้มันไล่ฆ่าทุกคนโอ้โหมันไล่ฆ่าทุกคนมันไล่ฆ่าทุกคนจะไม่มีใครได้ทั้งนั้น ไม่มีใครได้ตายไปซะไอ้บ้า ไม่มีใครได้ทั้งนั้นแล้ววันนี้ รังแกคนที่ไม่มีทางสู้ตัดกำลังคนอื่น ไม่คนเขาฆ่าซีคิงนี่ฉันฆ่าเอง ไหน เปิดเลยเฮ้ย tier 3วู้ฮู้ tier 3 tier 3ซะด้วยโอ้ยฟีนิกซ์ จะเอาไปแจกคนอื่นแล้วผู้โชคดีนะเอาละเกราะนี้จะสลายตัวภายใน5 4 3 2 1เพราะฉะนั้นต้องรีบไปจากที่นี่ละถือว่าคอนเทนต์ล้วนๆแล้ววันนี้เอาทำลายเรืออ้าว เอ้ยเรือไปแล้ว เรือไปแล้ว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 เร็วออกไปจากที่นี่ดูพวกเขาดูไอ้เจ้านั่นมาแล้วไอ้เจ้านั่นมาแล้วไอ้เจ้าที่มันตัดกำลังมันมามันกลับมามันกลับมาฆ่า มันแน่เอาอยู่ไหนกันหมด อันนี้ เฮ้ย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 ไม่ ช่วยด้วย มันจะฆ่าผม ทางเดียวที่มันจะจัดการผมได้คือให้ผมจมน้ำ บอลตี้จะตกเป็นของมันลาก่อนทุกท่านผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้คนเป็นแบบนี้นะคิดว่าเขาจะมาเป็นมิตรที่ไหนได้มันตัดกำลังไอ้เหลวนี่ มาสิเพื่อน อะไรล่ะฮะ มาดิไปไหนมาดิ มานี่ มันจะเอา มันไม่ยอมมันไม่เลิกว่ะเฮ้ยนี่คือผลจากไม่พอใจกับการที่ได้ของจาก tier 3มาได้ของกากอย่างนี้เหรอกล่อง tier 3มาได้ของกากอย่างนี้เหรอเลยไม่พอใจ อะไรล่ะครับยังไม่หยุดอีก
เฮ้ยไม่ยอมเลยไม่ยอม ทำไมข้าไม่ตายวะเฮ้ยเดี๋ยวยืนก่อนแป๊บนึงจะถ่ายไปฟ้องแอดมิน
ก็เอาจังเลยพอได้แล้วเลิกสู้ พอ
ยังไม่พอ ยังไม่ยอมจะเอาให้ได้ไปเอาคนอื่นก็ได้แกฆ่ายากเหลือเกินอย่าไปยุ่งกับมันนะอย่าไปยุ่งกับมันคนหัวล้านคนนั้นน่ะฆ่าไม่ได้เลยตีไม่ได้เลยไม่แฟร์
เขาไปอยู่กับเราแล้ว
ไปยุ่งคนอื่นดีกว่าฆ่าคนอื่นละเจ้าหมอนั่นหัวล้านน่ะอย่าไปยุ่งมันนะทุกคนเข้าใจไหม
เอาละดูซิว่าโลกที่หนึ่งนั้นเราจะเจอใคร เป็นผู้โชคดีของเราในวันนี้นะครับ
ได้โปรดขอหน่อยนะ
ไม่เป็นคนที่ต้องการแบบนี้ฉันจะไม่ให้ฉันต้องการคนที่กำลังพึ่งเล่นและตั้งใจเล่นคนที่เป็นแบบนี้ฉันจะไม่ให้หรอกนะ อ้าว เฮ้ยขอผลไม้ก็ขอดีๆไม่ใช่มาใช้ skill โชว์ไอ้บ้าเอ้ยลุงเป็นเพื่อนคนสร้างนะครับไม่รู้จะตอบคำถามดียังไงดีแต่นี่ไงเอ้ยเบคอยู่ ลุงกำลังไลฟ์อยู่นะคำถามเดียวคนเขาถามเบคเป็นอะไรกับลุง
เป็นแฟนลุง
เป็นแฟน
เฮ้ยไอ้บ้า
แฟน
จะบ้าเหรอแฟนคลับใช่ไหม
เป็น เป็นชู้
แฟนลุงแฟนลุง
เป็นหวานใจเป็นชู้
จบละ
เป็นชู้
รัก
จบละจบละ
โอ้โห
จบละคราวนี้เด็กก็เชื่อแล้วคราวนี้โอเคขอบคุณนะจบละ จบละมันเพิ่มความเกเรพบเป้าหมายในการต่อสู้มีคนต่อสู้บริเวณตรงนั้นถ้าเฮ้ยเดี๋ยวผมเจอโปร ตีมอนเสร็จปุ๊บ เขากลับมาแล้ว โอ้โห คาหนังคาเขา โอ้โห คาหนังคาเขาคาหนังคาเขาเลยผมทำอะไรไม่ได้ผมทำอะไรไม่ได้ผมไม่มีพลังอำนาจขนาดนั้นซุสไม่ได้มอบพลังการแบนให้ผมผมเป็น demigod ตามหาผู้โชคดีรอบสุดท้ายถ้าไม่เจอถือคอปเตอร์ไม้ไผ่ นาย เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ you เฮ้เพื่อนเฮ้ มันเดินโอช็อตหนีไปเลย ตัวจริงป่ะเพื่อน What yes ดูเอ้ย trade me please ได้แล้วได้แล้ว jump 20 times กระโดด20 ครั้งได้แล้วผมจะนับ1 2 3 4 5 6 17 18 18 18อ้าว10 18เหลืออีก2นาย เหลืออีก2โอเค เย้ในที่สุดเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยนายเอาไปเลยเอาผลนี้ไปเลยล้างสต็อกเอาผลแสงไปเลยเอาไปเลยเยี่ยมแม่ ในที่สุดเรียบร้อยวู้ฮู้กินเลยเพื่อนกินเลยเพื่อนกินเลยเพื่อนกินโชว์เลยเพื่อนกินโชว์กินโชว์เลยกินให้ฉันชื่นใจหน่อยนะคนให้เขาจะได้มีความสุขนะแล้วจะอะไรล่ะเฮ้ย กินให้หน่อยนะ นะเพื่อนเพื่อนกินเลยเพื่อน เพื่อนกินแล้วใช่ไหมเพื่อน ใช้ แสดงพลังอิทธิฤทธิ์หน่อยเพื่อน โอเคเยี่ยมวู้ฮู้วู้ฮู้ตายตาหลับแล้ว ในที่สุด ผลประกอบการของเราการตามหาผู้โชคดีถือว่าประสบความสำเร็จตอนนี้ในอนาคต part หน้าเดี๋ยวเราจะมาจัดการผลที่เหลือนะฮะโอเคฮะเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ Roblox King Legacy ต้องขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าเราจะเจออะไรไหมเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะเข้าลงดันต่อหรือว่ายังไงต้องโปรดติดตามครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชื่นชอบลืมกดหัวใจและติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ